ดูจ้ะ คือตรงนี้ตรงนี้ก็ทำนาไหม
ทำ
แต่ไม่ค่อยสวยใช่ไหม
มันไม่ค่อยสวยหรอกเพราะว่า
เพราะว่า
มันแห้ง
จริงๆมันมันเหมาะแต่การปลูกมันเนาะ
เออ
ปลูกมันปลูกอย่างอื่นปลูกอ้อยปลูกมันปลูก
นี่ไงเอาที่ตรงนี้นี่ที่เรายืนเนี่ย
บริเวณนี้ใช่ไหม
เออ
บริเวณนี้ก็ไล่ไปทางนู้น
แล้วไปทางนู้นอ้อมไปทางนู้นในป่านู้นน่ะ
แล้วเวลาเขาไถเขาก็ไถ ก็ปลูกเป็นอย่างนี้ไปเนาะแต่ดินแต่ดินสวยเนาะดิน
ดินเหมาะกับการปลูก
ดินเหมาะกับการปลูกมันอยู่
เห็นไหม แล้ว
สรุปก็คือบริเวณนี้จะปลูกมันเนาะ
ปลูกมัน
บริเวณนี้จะปลูกมัน
ปลูกมันหมดเลย
ไล่ไปถึงนู่นใช่ไหม
อันนั้นอันนั้นนี่ตั้งแต่นี่มานี่
อืม
ตั้งแต่นี่มาคือทำนาเนี่ยไถนาแต่เธอเขายังไม่ไถ
แต่แต่ต้นนู่นน่ะ
ไหน
ต้นไทรนู่นน่ะ ถึงเสมอนู่น
อันนั้นไม่ใช่ต้นไทรนั่นน่ะ
เสมอนู่นบอก
ของ ของเราเออ
เออพอแค่นี้
เขาเรียกต้นมะเดื่อ
อืม ต้นพ่อพ่อแค่ออก
ต้นมะเดื่อเออพ่อแกเผา
อ๋อนี่ไงที่บอกว่า เกรดเกรด ไปดัน ดันตรงนี้เขาจะทำอะไรตรงนี้
นี่แหละ อันนี้ดันดันโพลนมันออกไงเขาจะได้ทำนาแบบอันนั้นไง เนี่ย
อืมเสมอต้นยูคาไปถึงถนนคอนกรีตนู่นนะ
ถูกนู่นย้ายไปถึงนู่น
อืม
แต่ไม่รวมไม่รวมป่าตรงนี้นะอันนี้ไม่เกี่ยว ถ้าบอกว่าสี่สี่สิบแปดไร่น่ะไม่เกี่ยว ก็จะเป็นตรงนี้
เออ ค่ะ
นี่เราเราจะมาทำเราจะมาทำตรงนี้จนถึงนู่นยาวไปถึงนู่นตรงนู้นก็ให้พี่สาวฉันทำฝั่งนู้น
อืม
เราสองคนก็ทำฝั่งนี้ จากนี่ไปถึงนู่น
นี่ไงเห็ดญาติเขาบอกว่ากินได้เนี่ย เนี่ยเนี่ย นี่คือเห็ดญาตินี่บอกที่กินได้บอก
ไม่รู้
นี่ ใช่ไหม ให้ช่วยดูหน่อยกินได้ไหมฮะกินไม่ได้หรอก
กินไม่ได้มันอีกแบบนึง
มันไม่ใช่สีขาวเนาะ
เออ
ถ้าสีขาวกินได้นี่กินไม่ได้
อันนี้เดินสำรวจเหรอคะ
เราจะวางแผนเราจะปลูกมัน ถึงนู่นไปถึงนู่นเราจะปลูกมัน
อันนี้ไม่ได้เขาจะ เขาจะปลูกข้าว
เอาไปฆ่าเหรอ
นี่มันตั้งแต่ ตรงนี้ไปถึงนู่น
เออ
แล้วถ้า แล้วถ้าเขา พ่อเขาทำแค่นี้เราก็เอาไว้ทำแค่นี้
อ๋อนี่ไงเขาตัดนี่เขาตัดแล้วเธอ
แต่ก็ไป แต่หนูว่าตรงนู้นน่าจะปลูกถั่วลิสงน่ะตรงนั้น
เออ
ที่ที่พี่จอดรถน่ะ
ใช่
เห็นไหมนี่เขาดันเขาจะดันเขาจะดันให้มันออกไปนู่นหมด
อืม
นี่เขาดันใหม่ เนี่ยมาถึงนี่ นี่ ของหนูถึงนู่น เห็นไหมสุดเขตมันน่ะเห็นไหม ตรงต้นข่อยน่ะ นู่นแล้วก็ยาวไปนู่น
อันนั้นกอไผ่ใคร
ไหน ของป้า ของฉันเห็นไหมที่เขาถ่ายไว้น่ะสุดนั่นแหละที่เขาถ่ายกั้นไว้น่ะเห็นไหม แค่นั้น ดีแล้วแหละปีนี้จะได้ทำนาเต็มเต็มไม้เต็มมือ ค่อยเป็นค่อยไป ทำเพื่อตัวเองเหรอวะ ชอบมานั่งเล่นตรงนี้คนเดียวนะเนี่ย ขนาดเจ็ดโมงแดดยังแรงเลย เจ็ดโมงห้าสิบ
ใครมาถ่ายให้อ่ะ
ก็บอกว่าไอ้อันนั้นไง ผัวเพื่อนน่ะ
โตตาต้าบอก
เออ เห็นไหมไถสุดนู่นสุดที่เขาไถน่ะ เห็นไหม ถ้า
ถ้าถ้าจะหว่านก็ต้องรีบหว่านนะเพราะมันเป็นที่ราบลุ่มนะ
ถูก
ว่าถ้าน้ำมานะคือท่วม
ท่วมตลอดทุกปี
เพื่อนดูภูเขาฝั่งโน้นฝั่งโน้นก็จะเป็นอีก อะไรนะ กัมพูชาบ่
เขมร
เขมร เขมรฝั่งปราสาทเขาพระวิหารบ่
ไม่เขาพาไปหาอยู่นู่น
อันนี้ฝั่งอะไรวะ
เขมรช่องแม็ก
ช่องแม่
ช่องสงำไหมนี่เขมรช่องสงำ
ช่องสงาม
ช่องแม็กไปทางอุบล
เออเนาะมันก็มีแต่ทางนี้
นู่นแหละของเราสุดแค่ตรงที่เขาไถนู่นแค่นั้นแหละ เนี่ยฝั่งนี้ก็สุดตรงที่เนี่ยฝั่งนี้ อันนั้นของไอ้นุย
ของไอ้หนุ่ยบอก
อืม
ไอ้หนุ่ยกับแม่เขานี่เขาแยกทำต่างหากป่ะ
ของป้าไง
แต่ไอ้หนุ่ย
พี่สาวแม่ฉัน
อ๋อ
ป้าที่เขาจูงเด็กมาเมื่อกี้น่ะ
อ๋อพี่สาวแม่
พี่สาวแม่ฉัน
แต่ไอ้นุ้ยทำ
ไอ้นุ้ยทำบอแม่แม่เขาทำ
อืม
ไอ้นุ้ยก็ทำนาบ้านผัวเขาหรือเปล่า
อันนู้นสวนยางบ่ป่ายางเหรอสวนยางเหรอ
เออสวนยาง นั่นไงนาเพื่อนฉัน
หึ
นานาแม่พ่อผัวเพื่อนฉันที่เขาไถให้นะเห็นไหมรถรถเขาจอดนั่นตรงนั้น ตัวเอง
อ๋ออยู่ฝั่งนู้นเหรอ
นั่นน่ะนู่น
เออ
พวกเขาไม่มีทางเข้าหรอก
ทำไมอ่ะ
ก็นี่ต้องผ่านทางบ้านฉันเนี่ยมาแล้วก็จอดรถไว้ตรงนี้แล้วก็เดินไปนาเขาเห็นไหม
เออจริงๆถ้าเรา